ฉันจะขอแนะนำอะไรให้อย่างหนึ่ง พวกแกจะมามัวเป็นห่วงคนอื่นๆไม่ได้ ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นตัวถ่วง ไม่ว่าทุกคนจะพยายามแค่ไหน ก็เป็นได้แค่หิน ไม่ใช่ดาว ตั้งแต่เด็กฉันไม่เคยมีความฝันอื่นๆ ไม่มีทั้งความนึกคิดที่เป็นอิสระ หรือความรู้สึกที่พิเศษอะไร จนเหมือนกับฉัน นั้นเป็นโรคจิต
นี่เธอทำแบบนี้ทำไม เธอฆ่าเพื่อนของตัวเองเนี่ยนะ
ในวงการบันเทิงเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่ใช่ที่หนึ่งแล้ว ใครก็หยุดฉันไม่อยู่ทั้งนั้น จริงๆแล้วฉันเองก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอก ไม่ต้องถามว่าฉันคือใคร ฉันชื่อว่า Aidin
เข้าแถวแยกชายหญิงนักเรียน
กรุณาแยกชายหญิงด้วยนะครับ
อันนี้ฝั่งผู้หญิงใช่ไหม
ผู้ชายผู้ชาย
สงสัยเหมือนกัน
อันนี้ผู้ชายเหรอ
ไม่แล้วทำไม
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
วันหลังเล่นอะไรก็หัดดูซะบ้างนะ
ขอโทษค่ะ
ขวาของอาจารย์จะเป็นชายซ้ายของอาจารย์จะเป็นหญิงนะเข้าแถวกันเสร็จหรือยัง ไม่ต้องเรียงลำดับความสูงก็ได้ โอเคเป็นระเบียบมากเลยละแถวหญิงน่ะ
แถวหญิงนะ
อะไรนะ ผู้ชายแบ่งขึ้นมาอีกแถวหนึ่งก็ได้นะ มันยาวเกินไป
อะไรนะ
แบ่งขึ้นมาแบ่งขึ้นมา จัดให้เท่าๆกันหน่อยสิสองแถวน่ะ ให้เวลาสามนาทีนะรีบจัดแถวกันเร็วเข้า
เด่นมากดินเด่นมาก
อันนักเรียนหญิงตามอาจารย์มานะ
ฝากอุ้มหน่อยสิ
นักเรียนชายรอก่อนนะ
อืมก็เข้าแถวตรงนี้ก่อนก็ได้
ช่วยฝากอุ้มนิดนึง
ตรงนี้นะเข้าแถวนะรอนักเรียนชาย
นั่งรอยืนรอยืนแอค
มาครบกันแล้วใช่ไหมงั้นก็กระดานบอร์ดด้านหลังคือแจ้งแจ้งห้องแจ้งแรงนะ ด้านหลังน่ะไปดูกันได้
เชี่ยกี่เรียน
ชื่อของฉันไปไหนอ่ะ
ถ้าใครในนี้ใครอ่านออกบ้าง มีหรือเปล่า
ฉันไปไหนแล้วน่ะ
ทำไมไม่มีชื่อฉันน่ะ
อ่าชื่ออะไร
เธอก็ไม่มีเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะอ้าวใช่ชื่อฉันไม่มีน่ะเออลูมิเน่น่ะ
ของฉันก็ไม่มี
เหรอ
เดี๋ยว
แรงเอฟห้อง A หรือห้องห้อง A เหรอเอาห้อง A เหรอเอาเราไม่รู้
แย่จริงๆนี่อาจารย์คะพอดีมันไม่มีชื่อของดิฉันนะคะ
ในบอร์ดนะนะ
ใช่
เอ๊ะ
ไปได้ยังไงเนี่ย
อ่านักเรียนชื่ออะไรงั้นเหรอ
ชื่อ Aidin ค่ะ
อาจารย์
Aidin เลน่า
จะทำการไปเช็คให้
ค่ะ
โอเคครับ
หน้าตาคุ้นๆนะเธอนะอืมหาเรื่องเลย
คุ้นจากไหนหรือเปล่าคะ
ไม่รู้สิมันก็เห็นผ่านๆละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมฉันก็ไม่แน่ใจนะคะแต่จะว่าไปชื่อคุณก็คุ้นๆนะคะ
นั่นสินะใครกันนะแล้วหัวกระต่ายอีกคนหนึ่งไปไหนแล้วล่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะตั้งแต่เดินออกมา
ฉันว่าฉันเห็นอยู่นะเมื่อกี้เธอเตี้ยหรือว่าเธอมองไม่เห็นนะ
น่าจะทั้งคู่ค่ะขอโทษค่ะ
เออเดี๋ยวไปเอามาก่อน
ด้วยเนี่ย
นี่นายน่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ไปอยู่แถวของพวกเราได้แล้วนะไอ้พวกไม่มีรายชื่อเนี่ย
เอาพวกไม่มีรายชื่อเอ๊ะ
แยกแถว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
โดนแยกไว้อย่างเงี้ยนะ
แย่จังกลายเป็นคนแปลกแยกซะงั้น
อืม
สวัสดีนักเรียนทุกคนเอ่อหลังจากนี้จะเป็นการแนะนำตัวของหัวหน้าเขตแต่ละเขต ซึ่งเป็นนักเรียนแรงเอสขึ้นมาเลยน่ะ
ว้าว
คนแรกขึ้นมาเลยน่ะ
มีแรงสูงกว่าจริงๆด้วย
จริงๆด้วย
ได้ยินไหมนะ
อ่ะโอเคอย่าไปใส่ใจมากอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าในตารางของของเราเนี่ยกิจกรรมเนี่ยโอ้ยมากมายพวกเธอสามารถเลือกจะพูดง่ายว่าชื่นชมได้เลยก็คืออย่างแรกเลยก็คือการตั้งชมรมพวกเธอเป็นนักเรียนมาใหม่แน่นอนว่าต้องมีชมรมอยู่แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เด็กๆนั่นแหละมันก็ตามนั่นแหละ
อืมอืม
แล้วก็การเทศกาลไอดอลที่ทางเรียนเราเนี่ยได้จัดขึ้นเพื่อให้พวกเธอเนี่ยแสดงศักยภาพของตนเองให้ดีที่สุดและสู่โลกภายนอกหากพวกเธอสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยอาจารย์ว่าพวกเธอเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายของเธอเองได้
อืม
ฉันต้องทำยังไง
แล้วก็เทศกาลดอกไม้ไฟเป็นเทศกาลที่นี่เป็นเทศกาล
เธอก็ดูเป็นคนที่น่าจะรู้เรื่องนะ
แล้วก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะ
หมายถึงเรื่องแบบไหนดีล่ะ
เออก็ก็แค่เห็นเธอดูมี
เตรียมชุดมาอ่ะเอาละ
ดูมี
การประกาศก็มี
อะไรก็ไม่แน่ใจนะฉันแค่รู้สึกว่าเธอน่าจะเข้าใจเรื่องพวกนี้มากกว่าฉันนะ
ฉันว่าก็คงเป็นพวกที่อยู่แต่หน้าคอมวันๆก็อยู่แต่หน้าคอมนั่นละสิ
อ๋อเธอก็พูดตรงเกินไปนะบางทีนะ
ฉันก็แค่สงสัย
ลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศแรงเอสของปีหนึ่งผู้ที่ถูกรอง
มีแรงเอสจริงด้วย
ผู้ที่ถูกผู้อำนวยการเป็นคนเลือก
ว้าว
ว้าว
คนแรกลูมิเน่
ฮะ
คนที่สอง Aidin คนที่สามฮิโอริ
ฮะ
คนดังกล่าวเป็น rank S คนใหม่
ของปีหนึ่ง
มันกินได้ไหมน่ะ
พวกเขาสามคนลูมิเน่อยู่เขตอลิส Aidin อยู่เขตซากุระ แล้วก็ฮิโอริอยู่เขตมาตินอ๋อ
เขากำลังพูดถึงหอพัก
ขอเชิญ
คิดว่าใช่
พวกเธอทั้งสามที่เรียกชื่อไปก่อนหน้านี้ ขึ้นมาทักทายเพื่อนๆหน่อยสิไหนๆก็เป็น rank S แล้วนี่
เออ
เออ
ไม่ไหวหรอก
ไปซะ
เออมันกระทันหันไปหน่อยไหมเนี่ย
มันก็กระทันหันจริงๆนั่นแหละ
ชอบก็ไกลอยู่นะ
เออ
แต่ไม่ทราบนะ
เออ
สวัสดีครับ
มาหกสี่เลย
ไม่ค่อยชินเลยแฮะ แต่เอาเหอะแต่ครับผม
ได้เวลา
ลูมิเน่เป็น
บอก ความในใจ
เด็กปีหนึ่งน่ะเพิ่งย้ายเข้ามาไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อะไรไปดลบันดาลให้เอ่อผู้อำนวยการเขาเลือกขึ้นมา ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อืม
คิดว่าคนที่เดินชนไหล่ลูกสาวเขาน่าสนใจดี
เออ สวัสดีค่ะ ชื่อ Aidin เลน่า อย่างที่ทราบกันเมื่อกี้ ดิฉันอยู่ rank S และแน่นอนไอ้พวกชั้นต่ำทั้งหลาย ฟังให้ดีนะ ยินดีที่รู้จัก
สวัสดีนะคะ
เอางี้เลยเหรอ
ทานาเบะทานาเบะฮิโอริ
ฉันมีปัญหาด้านการสื่อสารนิดหน่อย
เรียกฮิโร่ก็ได้น่ะก็
โกหก
เอ่อ
อย่างที่ได้ยินก็อยู่ rank S เพราะงั้น อย่ามาขวางทางการเป็นจุดสูงสุดขององค์กรนักแสดงของฉันแล้วกันนะ
พูด
ฉันไม่เคยพูดผิดนะ
ฉันไม่รู้สิ โอ้ยจริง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 เดี๋ยวขอดูก่อนว่าอ่าต่อไปตอนสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งพักกลางวันสองทุ่มครึ่งก็คืออ่าเริ่มเรียนแล้ว เพราะงั้นก็พักกลางวันโอเคพักกลางวันหาข้าวกินดีกว่า
อ๋อ
ทำไมไปคุยกันหน้าทางเดินอย่างนี้ล่ะ
เออเออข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 อโทษนะครับ ขอทางขอโทษครับถีบท้ายเขาหน่อยทุกคน
อ่า
คือฉันก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ ฉันก็ยืนคุย
เขาคงกลัวกันนั่นแหละเพราะก่อนหน้านี้ก็มีแรงอีกคนนึงออกจะยิงเขาก็คงกลัวกันนั่นแหละ
พอดีฉันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนิดหน่อยนะจะพูดอะไรผิดไป
ไม่นะ คนก่อนหน้านี้นะ
ว้าวคนไหนกันนะ
หัวชมพูชมพูน่ะไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่หรอก
หัวชมพู
อ้าว
รุ่นพี่น่ะเหรอ
ใช่เอ่อไอรุ่นพี่หัวสีชมพูคนนั้นน่ะ
<laughs> ไอรุ่นพี่ ว้าว
สักอย่างอะไม่อยากจำชื่ออะ
ใช่ใช่ครับ
ไอ้รุ่นพี่เรียกขนาดนี้ก็ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ละมั้ง
ในคาบแรกนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ติดธุระก็อนุญาตนะแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมตามงานจากเพื่อนๆด้วยล่ะ
นั่นแหละอืมจริง เฮ้ย โคตรดื้อ
โอเค ทีนี้เราก็อยู่ในห้องเรียนของพวกเราแล้ว ทีนี้สิ่งที่ทำให้เรารู้จักกันก็คือชื่อแซ่เดี๋ยวนึงนะอาจารย์ขอ เบาเสียงดนตรีที่ดังอยู่ในลำโพงของห้องเรียนหน่อย โอเค นะก็ห้องนี้ทุกคนก็น่าจะ ทำความคุ้นเคยไว้เพราะว่ามันคือห้องประจำของพวกเธอ นั่นเองห้อง F ยังไงล่ะ แต่ไม่ใช่แรง F นะแต่เป็นห้อง F นั่นเองนะก็จะมี ห้องเรียน ซึ่งเดี๋ยวพวกเธอจะได้เจอกับอาจารย์ประจำชั้นของพวกเธอในห้องตอนคาบโฮมรูมอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่วันนี้นั่นเอง นะ ก็ก่อนอื่นเลยว่าแต่ใครกินอะไรอยู่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ละ ยังไงรักษาความสะอาดกันด้วยนะ โอเคอันดับแรกเลย อาจารย์ขออนุญาตถามชื่อพวกเธอทีละคนก่อนนะจะได้รู้จักกัน เริ่มจาก
โคตรดื้อ
คนนี้ก่อนเลยชื่ออะไรจ๊ะ
ปาทิ้งเลยอะ เก็บซะ
โอเค
เก่งมากเอ้ยมีคนตามจะตามรักให้
ชื่อลินนะคนใส่หูฟังชื่ออะไร
ผมชื่อยูนิฟอยได้ครับเรียก
น้ำเปล่าสดชื่น
โอเคแล้วเราชื่ออะไรจ๊ะ โอ้ไซมอนอันนี้ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อโทชินะแล้วนี่ชื่ออะไรจ๊ะ
โคตรเวนมาก <laughs> ทิ้งขว้างมาก
ฮัลโหล
โอ้ยมันเด็กเวนมาก
ราฟาเอลแล้วคนข้างๆล่ะ
เออชื่อเซียฮอลโลเวย์ค่ะ
ชื่อเซีย โอเคแล้วคนนี้ชื่ออะไร
มองอ้าวยังต้องแนะนำอีกเหรอคะเนี่ย
ยังไงรบกวนนั่งที่ตรงนี้ด้วยนะรบกวนหน่อยเพราะว่าคืออาจารย์ถามเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนในห้องรู้จักเธอน่ะ
อ่าชื่อ Aidin เลน่าค่ะ
ทุกคนน่าจะจำได้แล้วนะเขาน่าจะแนะนำตัวไปแล้วตรงปฐมนิเทศเนาะ โอเคแล้ววันนี้อาจารย์ยังไม่ได้สอนอะไรมากแต่ว่าจะมาเกริ่นกันก่อนสำหรับวิชาดนตรีของเรา นะอาจารย์จะถือว่าเป็นวิชาสำหรับให้ทุกคนผ่อนคลายแล้วกันนะ
โคตรเด็ก
เพราะว่าดนตรีการที่เราจะเล่นได้นั้นเราต้องมีการผ่อนคลายกันก่อน ถ้าเกิดว่าเราเล่นด้วยความเครียด เสียงดนตรีจะออกมาในรูปแบบที่ไม่น่าฟัง แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นด้วยอารมณ์ที่มีความสุนทรี อารมณ์ที่ รู้สึก อ่าผ่อนคลายหรือว่ากำลังแฮปปี้เสียงดนตรีที่ออกมาจากเครื่องดนตรีแต่ละชนิดก็จะออกมาด้วยพลังเสียงที่ น่าฟัง นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเศร้า เราสามารถใช้ดนตรีเป็นเรื่องการผ่อนคลายได้ เช่นกัน เช่น หากวันใดวันหนึ่งพวกเธออาจจะอกหักรักคุด โดนตุ๊ดหลอกฟัน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> นะ ก็จะสามารถ ก็ทุกคนก็จะใช้สามารถใช้ดนตรีในการผ่อนคลายสิ่งต่างๆได้ อะไร
มายากลอ่ะมายากลอ่ะมายากล มายากลอ่ะ
ลุงชั้นสองอยู่ไหนลุง
ระวัง
เมื่อกี้เป็นมายากลน่ะ อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
ถ้าหนักกว่านี้ระวังโดนลัง ลังโดนแจก
ไป
จะต้องไปให้ถึง ที่นี่นะ ฉันได้ฉันได้ละ
วายแล้วค่ะ
ขายอ้าวขายยังไงนะคะ
แซ่บ
ไม่เหลือหรอก
ซื้อไปขายต่อซื้อไปขายต่อทุกคน
สิบสองห้าสิบสอง
โอเค รู้สึกว่าเป็นจุดเริ่มโบแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวเรา เราจะกลับไป
มานั่งทำอะไรคนเดียว
อ่านี่ นี่นี่นี่ เธอชื่อว่าอะไรเหรอ ฉันลืมแล้วน่ะ
ฉันชื่อว่า Aidin มีอะไรล่ะ
อืม ก็ไม่ใช่อะไรหรอก ฉันแค่อยากจะรู้จักคนจากแรงเอสเยอะๆน่ะ
มันก็มีอยู่แค่นี้
ไม่ฉันหมายถึงว่าคนในแรงเอสน่ะ ฉันอยากรู้จักให้มากกว่านี้น่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก
เอ่อฮะ
ได้ไหมอ่ะ
ได้ ทำไมจะไม่ล่ะ
เป็นเพื่อนกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับคนแรงต่ำๆเท่าไหร่
ฉันอยู่
ยกเว้นคนที่จะทำให้ฉันยอมรับนะ
ก็เอาเถอะไม่รู้หรอกนะว่าเธอจะยอมรับยังไง แต่ก็ ก็ไม่แน่ใจสินะ ฉันก็คงทำตัวปกติแหละ แล้วปกตินี่ เธอชอบทำอะไรอะ
ฉันเหรอ ก็
ใช่
ออกงานสังคมบ้าง ฝึกซ้อมบ้าง อ่านหนังสือบ้าง รังแกคนอื่นบ้าง
รังแกนะนะ
นั่นสินะ เป็นมุกเล็กๆนะ
อืมแล้วจะว่าไปนี่เธอมาทำอะไรแถวนี้เหรอมาซื้อไวน์ตามประกาศใช่ไหม
ก็ตามนั้นแหละ แต่ดูเหมือนว่าพนักงานจะไม่พอเท่าไหร่ เลยไม่ซื้อ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเอามาแบ่งแล้วกัน
โอ้
ฉันก็กะว่าจะไปซื้ออยู่
สุภาพบุรุษดีนี่ขอบใจนะ
ไม่ต้องเรียกว่าสุภาพบุรุษนักหรอกฉันก็แค่ผู้ชายปกตินั่นแหละ อะไรที่อยากจะทำก็ทำเป็นชีวิตประจำวันน่ะ
อืม ไม่พูดสำเนียงแปลกๆแล้วเหรอ
หืมทำไมล่ะ
แค่สงสัยนะอยู่ๆก็พูดปกติ
มันก็จะมาเป็นพักเป็นพักแล้วนะ การพูดปกติอะแต่สักพักก็คงใจนี่แล้วละมั้ง พูดแปลกๆเหมือนจะ เป็นสำเนียงที่มันติดมาจากอินเดียน่ะ
เออเป็นคนอินเดียนี่เอง
อือหือจากบังกลาเทศเองอ่ะ
อย่างนี้นี่เอง แล้วมาทำอะไรที่โรงเรียนไอดอลล่ะ
ก็นะแต่ก่อนฉัน ไม่ใช่คนแบบนี้ล่ะไม่ใช่คนที่ มีทรัพย์สินเงินทองขนาดนี้แต่ก็คือมีคนช่วยฉันไว้แล้วเขาก็อยากให้ฉันมาด้วย ก็เลยมาน่ะ
ฉันขอแนะนำนะ ที่นี่มันไม่ได้มีอะไรดีขนาดนั้นหรอก ถึงแม้จะจบไปแล้วก็ไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ตาม
แต่ว่าเรานั่งคุยดีกว่าไหมล่ะ
มันก็ได้ อย่างนั้นล่ะสิ
ก็นะ ก็แต่ก็ว่าฉันเป็นบริการนะ เคยเป็นบริการมาก่อนหนึ่งปี ช่วยงานมาแล้วงานไล่งานเหมือนกัน
ฉันไม่ใช่ลูกรัก
สามารถเป็นหัวหน้างานได้ฮะ
ประตูอัตโนมัติเหรอเนี่ย
ก็พอเข้าใจนะ
แถมไม่เปิดให้ด้วยอะไรเนี่ย
แต่ตอนนี้ก็ออกมาเพื่อที่จะเป็น ไอดอลหรือว่าคณะตลกละมั้ง
เราสู่ประตู นะ
อืม
คงได้แค่นั้นละหน้าตาก็ไม่ได้ดีหุ่นก็ไม่ได้ขนาดนั้น ฉันว่าเอามาเป็นดาราตลกก็พอได้อยู่มั้ง
จริงๆก็ไม่เห็นต้องเข้ามาที่นี่เลยก็ได้นี่ เข้ามาก็เสียเงินเขาเปล่าๆหรือเปล่านะ
ก็แต่
คนไหนนะถ้าให้เดา
ต้องก่อน
อืม คนที่น่าจะรวยขนาดนั้น หัวแดงนั่นหรือเปล่า
แต่ไปนั่งเก้าอี้
ก็ใช้แล้วนะ นั่นแหละเขา
อืม
ทำไมล่ะ เขาเป็นคนช่วยฉันเองอะ
ช่วยเหรอ ก็ไม่แย่นี่
แล้วมันมีการก็จราทำจลาจลแถวนู้นหรือไงอะ
พูดถึงก็มาเลยฮะ
สวัสดีครับคุณพี่ คุณพี่กำลังพูดถึงผมอยู่เหรอ
สวัสดีจ้ะ แน่นอน เห็นเขาบอกว่าเป็นผู้มีพระคุณอะไรนั่น ฉันก็เลยลองนั่งฟังดู
ทำไมล่ะ นายก็เคยช่วยไว้เฉย
แหม นายก็พูดไปนะ
ๆนายช่วยฉันหลายอย่างเลยล่ะ
โทษทีนะพวก
ว่าไงอะ
งั้นพวกเราต้อง ไป แล้วล่ะนะ
นี่พี่สาว พี่อยู่ปีอะไรน่ะ
อยู่ปีหนึ่งนั่นแหละ
อายุล่ะ
เออสิบแปด
อ้าวก็เป็นพี่สาวผมนั่นแหละ ทำไมที่นี่ถึงมีระบบแรงเหรอ
ก็ดี ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ มาถึงก็ไม่มีรายชื่อฉันแล้ว
เน่แล้วพี่สาวไปทำยังไงให้เป็นแรงเอสแรงเอสได้น่ะ
อืม ฉันไม่รู้ เห็นว่าที่นี่จะวัดตามระดับความสามารถนะ
แล้วพี่สาวทำยังไงเหรอให้เขาวัดได้ระดับนั้นเลยน่ะ
ฉันไม่รู้ อยากรู้ทำไมไม่ถามรุ่นพี่ล่ะ
แล้วทำไมไปถาม
รุ่นพี่เหรอ
แล้วนี่รุ่นพี่กำลังเดทกับบังอยู่เหรอ
ไม่ใช่โว้ยหนังคุยกันปกติ คนยังเข้านะไม่ไม่เดทกับคนอย่างฉันหรอก
แหมเชื้อสายอินเดียนี่ร้ายจริงๆนะนั่นนายเนี่ย
อินดง
เอาระดับตัวท็อปเลยเหรอ
อินดงอินเดียบ้าอะไรคงได้ล่ะ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นเออ ข้อเปลี่ยน
ปัญญาอ่อนนะ
ปกตินายจะชอบพูดเนอไม่ใช่หรือไง
มันก็จะมีมาเปลี่ยนแปลกๆอย่างนี้แหละเอาเถอะนะ แต่ก็ นายจะเหนื่อยตามฉันแล้วเหรอ
ไม่
อินเดียแบบเชื่องช้าฟังยาก
สามารถ
นั่นสิ
คุมคำพูด
เอาเป็นว่า งานที่ฉันทำฉันทำมาตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสายการแสดงหรือว่าเป็นนางแบบ
ถ้างั้นก็ไม่แปลกถึงที่จะได้แรงเอสนะ
ผมชอบรุ่นพี่นะ
เออฉันก็ชอบเธอนะ ดูหน้า เออ น่ารักดี
ผม
ขอบคุณ
ดูหน้าแกล้ง
ไหนๆแล้วขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยได้ไหมครับ บางทีก็อยากจะถาม
นายได้ไปขอเบอร์รุ่นพี่แบบนี้เสียมารยาทจังเลยนะ
ด้วยเหรอเนี่ย
ฉันขอเบอร์ทุกคนถามคนอื่นได้นะ ฉันเป็นผู้ชาย ฉันทำอะไรฉันก็ต้องยอมรับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้ก็คือเขาไม่ให้ ถ้าเกิดว่าเขาให้ก็คือเขาให้ นั่นแหละคือผู้ชาย ผมเชื่อเบอร์ดูนะครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณมากนะครับ แต่ก็พอนั้นทำอะไรอีกเนี่ย เอ๊ะ หายกันหมดเลยเหรอ
ไปทางโน้นน่ะ
ก็คงจะไปซื้อน้ำ
อืม
ซื้อมาสองขวดฉันก็ไม่คิดว่าจะปี
ร้อย
โอเคถ้าต่อก่อน
เฮ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ แลกเบอร์เสร็จแล้วไม่รู้ทำอะไรต่อ
ไม่อุ้มกับห้องนะโว้ย
กลับห้องแล้วกัน กลับห้องเลย มาแล้วนอนปล่อยจอย ปล่อยจอยแบบว่านอนนอนดีกว่าเนาะโอเคเจอกันครับทุกคน วันนี้มันไม่มีอะไรแล้ว วันนี้มันแบบว่าแค่เข้ามาไอ้นี่เฉย เนาะ อืม วันนี้เข้ามาเข้ามาเอาฮาอย่างเดียว ไม่มีอะไรแล้วเอาไว้เจอกันครับ เจอกันนะ มันไม่มีอะไรจริงๆ